บ้านใหญ่ใจปั๊มแจกรถยนต์ไฟฟ้า BYD โครงการ PJ Village บางนาตราดกม 32 วันที่ 16-17 สิงหาคมนี้ พบกับงาน PJ Grand Bonus Day สุดพิเศษ รับฟรี รถยนต์ไฟฟ้า BYD Dolphin พิเศษสำหรับลูกค้าที่จองภายในงาน รับไปเลยทองคำหนัก 2 สลึง ไม่ต้องลุ้นทาวน์โฮมดีไซน์เหมือนบ้านเดี่ยว รองรับสูงสุด 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยใหญ่สุด 160 ตารางเมตร เริ่มเพียง 2.69 ล้านบาทเท่านั้น โครงการตั้งอยู่ในซอยบางพลีน้อย บางนาตราดกม 32 ทำเลศักยภาพ ใกล้นิคมเวลโกรเพียง 10 นาที เดินทางสะดวก บ้านสวย ทำเลดี อยู่ใจกลางธรรมชาติ โปร่ง โล่ง สบาย บรรยากาศดีดี อยู่แล้วสุขใจ เหมือนได้พักผ่อนทุกวัน โปรโมชั่นจัดหนัก จองวันนี้ ฟรีค่าโอน ฟรีแอร์ ฟรีของแถมอีกเพียบ นัดเข้าชมโครงการเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ โทรเลย 094-359-1456 โครงการคุณภาพเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ต้องที่ PJ Village